สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อมูลใหม่ล่าสุดจาก Battlefield 2042 กันอีกแล้วนะครับผมขอเกริ่นสักนิดนะครับหลังจากมีการทดสอบเนี่ยในส่วนของ Battlefield 2042 ที่เป็น Open Beta ไปแล้วนะครับผมโดยจะให้เล่นแมป Orbital นะครับเพราะว่าขอพูดนิดนึงเพราะว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงแมป Orbital พอสมควรนะครับคือเปรียบเทียบกับแมป Orbital ที่เราเคยเล่นกันแล้วนะครับผมและการเปิดตัวของ Specialist ทั้ง 10 ตัวนะครับซึ่งผมก็ทำคลิปไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลว่าตัวละครที่ทำอะไรได้บ้างนะครับผมและในตอนนี้นะครับทาง Battlefield นะครับก็ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะครับกับแมปเพิ่มเติมทั้ง3แมปนะครับโดยจะเป็น gameplay ให้เราได้ดูกันนะครับโดยแต่ละแมปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามในส่วนของ trailer เกมหรือว่าอะไรต่างๆของ Battlefield 2042 เนี่ยก็น่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมก็วันนี้เราจะไปดูกันว่าแต่ละแมปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมและก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าเกมนี้มาเมื่อไหร่ไลฟ์กันยาวๆแน่นอนนะครับผมไปดูข้อมูลกันดีกว่าครับแมปที่ 1 ครับ Renewal ทะเลทรายทางตะวันออกของอียิปต์นะครับโดยแมปนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับและจะมีการต่อสู้ในตึกแคบๆด้วยนะครับโดยในแมปนี้นะครับเราน่าจะเห็นมุมสูงนะครับจากตัวละครตัวหนึ่งนะครับในส่วนของเอมมาซันแดนนะครับหรือว่าตัวละครที่มีในส่วนของ wingsuit นั่นเองนะครับก็จะทำให้เห็นว่าแมปนี้เนี่ยจะมีตึกค่อนข้างเกือบทุกๆจุดเลยนะครับในส่วนของจุดยึด Conquest นั่นเองนะครับในโหมด Conquest เนาะแล้วก็จะมีถนนเนี่ยที่เชื่อมต่อกันทั้งแมปนะครับเท่าที่ผมดูจากสายตาเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นแมปเล็กนะครับเพราะว่าในส่วนของ จุดที่ยึดเนี่ยจะมีให้ยึดแค่ 5 จุดนะครับในส่วนของ Orbital เนี่ยจะมีให้ยึด 6 จุดนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย Orbital จะเป็นแมปกลางนะครับผมก็คิดว่าแมป Renewal เนี่ยน่าจะเป็นแมปเล็กนะครับเพราะมีจุดให้ยึดแค่ 5 จุดนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งจุดซุ่มแล้วก็มีทั้งภาคพื้นดินนะเน้นเดินยิงก็ได้หรือว่าจะเน้นอยู่บนตึกยิงกันการปะทะระยะใกล้ระยะไกลค่อนข้างมีหมดนะครับผมแมปที่ 2 ครับ Breakaway Queen Maudland Antarctica ครับโดย Queen Maudland นะครับเป็นส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกานะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนตอนแรกผมก็งง Queen Maudland คืออะไรวะอ๋อมันคือส่วนหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกาครับผม <laughs> ดูจากแมปนะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการต่อสู้ในภูเขาน้ำแข็งนะครับโดยแมปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะมีตึกเรียกว่าเป็นเหมือนจุดเหมือนขุดน้ำมันอะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลางแมปที่จะเป็นเหมือนที่ปะทะกันเป็นประมาณนั้นนะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีหมู่บ้านนะอยู่อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับผมโดยแมปนี้นะครับจะมีจุด Conquest ทั้งหมด 6 จุดนะครับก็น่าจะเป็นแมปที่ใหญ่เทียบเท่ากับแมป Orbital เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างสว่างพอสมควรนะครับแบบนี้ก็น่าจะคุ้นๆหูคุ้นตากันกับน้องเพนกวินนะครับขับรถไล่ตามกันเพนกวินนี่คือจุดเด่นครับ <laughs> แมปที่ 3 ครับ Discarded เมืองอาแลงประเทศอินเดียครับ โดยเป็นหนึ่ง map ที่เราน่าจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับในการเปิดตัวของ trailer นะครับในส่วนของ Battlefield 2042 ที่เปิดตัวไปตอนแรกสุดเลยนะที่เป็น map ที่เห็นในส่วนของเรือนะครับเรือบรรทุกที่แบบมีการแบบเปิดลงมาที่รถถังยิงนะครับผมในส่วนของเรือบรรทุกสินค้านั่นเองนะครับผมก็เท่าที่ผมดูนะครับก็จะมีเรียกว่าเป็นบ้านนะครับก็คิดว่าน่าจะมีบ้านด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่กระจายตามพื้นนะครับเพื่อเป็นที่กำบังนะครับในส่วนของพื้นที่ที่เอาไว้ขึ้นในส่วนของขึ้นไปทางไปขึ้นเรือนั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าโล่งเนี่ยเพราะว่าโดนยิงฟรีแน่นอนนะครับรวมไปถึงการโชว์ขับฮอขึ้นไปยิงคนที่อยู่บนเรือบรรทุกสินค้าด้วยนะครับก็แปลว่าเราสามารถขึ้นไปบนเรือบรรทุกสินค้าได้ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นที่ที่ sniper อาจจะชื่นชอบแน่นอนนะครับและ map นี้นะครับเท่าที่เห็นจะเป็น map ที่มีจุดยึด 5 จุดนะครับก็น่าจะเป็น map เล็กมาเหมือนในส่วนของ map Renewal ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของ map ที่เปิดมาทั้ง 3 map นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในส่วนของแผนที่ในเกม Battlefield 2042 เนี่ยน่าจะยังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่าในตัว trailer ต่างๆที่เราเคยเห็นมาเนี่ยยังมีอีกหลาย map ที่ยังไม่เคยเปิดตัวเลยนะครับผมก็รอนะครับรอเล่นรอทำคลิปเลยถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมาก็จะมาทำให้ดูกันนะครับก็ย้ำไว้อีกทีนะครับสำหรับ Battlefield 2042 นะครับจะเปิดให้เล่นวันที่ 19 พยนี้นะครับผมสำหรับ Standard Edition นะฮะและส่วนใครที่ pre ตัว Gold Edition และ Ultimate Edition นะครับก็จะเล่นก่อน 7 วันนะครับ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับก็เตรียมตัวลุยได้เลยนะครับและตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีภาษีแล้วนะครับผมไม่ว่าจะซื้อทางไหนก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมตอนนี้ก็โดนภาษีกันหนักพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battlefield หรือว่าเกมอื่นๆนะครับสู้ๆครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากข้อมูลใดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปครับ สวัสดีครับ